สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ อรอุมาโพสต์ตัดพ้อเปรียบตัวเองเป็นม้าแข่งที่เหลือเวลาน้อย อรอุมาอดีตนักวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติ โพสต์ตัดพ้อเปรียบตัวเองเป็นม้า เรียกได้ว่าทำเอาแฟนคลับเป็นห่วง โดยเมื่อวันที่ ห้า พฤศจิกายนที่ผ่านมา อรอุมาสิทธิลักษณ์ อดีตนักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย หนึ่งในเจ็ดเซียน วัย สามสิบหก ปี จากที่ก่อนหน้านี้มีกระแสข่าวลือออกมาว่า อรอุมาสิทธิลักษณ์ อดีตนักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย หนึ่งในตำนานเจ็ดเซียน จะย้ายมาเล่นให้กับทีมนครราชสีมา คิวมินซีวีซี เพื่อสู้ศึกวอลเลย์บอลหญิงไทยแลนด์ลีก ฤดูกาล สองพันยี่สิบสองถึงยี่สิบสาม หลังจากพาทัพไดมอนด์ฟู้ดคว้าแชมป์ลีกสูงสุดของไทย ในฤดูกาล สองพันยี่สิบถึงยี่สิบเอ็ด ซึ่งนับเป็นแชมป์แรกในประวัติศาสตร์สโมสร นับตั้งแต่ก่อตั้งมา ก่อนที่ในฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสอง จะพาทีมคว้าแชมป์ไปครอง เป็นสมัยที่สองติดต่อกัน และยังเดินทางไปเล่นลีกเวียดนาม สังกัดสโมสร คิงบักบักนิง ลงแข่งขันรายการแลนเวียดโพสแบงค์คัพ ปี สองพันยี่สิบสอง พร้อมคว้ารางวัล ตำแหน่งหัวเสายอดเยี่ยมประจำทัวร์นาเมนต์ดังกล่าวไปครอง ก่อนเดินทางกลับมาประเทศไทย และหลังจากคว้าตำแหน่งหัวเสายอดเยี่ยม ทางอรอุมาได้ออกมาโพสต์ตัดพ้อผ่านสตอรี่เฟซบุ๊ก โดยเขียนข้อความระบุว่า ที่ผ่านมาเราทำให้เขาเต็มที่ แต่เขาล่ะให้เรากลับมากี่เปอร์เซ็นต์ พร้อมแนบรูปภาพประโยคที่ว่า มือที่มีค่าคือมือที่จุดเราขึ้นมาตอนเราล้ม ดึงเราขึ้นมาจากตอนเราเจ็บ คอยช่วยเหลืออยู่เคียงข้าง คำพูดที่มีค่าคือคำพูดที่ได้มาตอนเราหมดกำลังใจ ให้พลังบวกกับเรา ตอนที่เราหมดไฟ ซึ่งเหมือนเป็นการโพสต์ตัดพ้อท่ามกลางกระแสข่าวลือย้ายซบนครราชสีมา และข่าวลือที่ว่าก็เป็นจริง ทางเจ้าตัวนั้นก็ได้หวนสู่ศึกไทยลีก ด้วยการเข้าร่วมทีมกับสโมสร นครราชสีมา คิวมิน วีซี และล่าสุดเจ้าตัวได้ออกมาโพสต์ข้อความ ออกมาระบายเปรียบตัวเองเสมือนม้าแข่ง แต่พอได้รับบาดเจ็บกลับถูกปลดออกจากคอกม้าทันที ไม่เคยว่าร้ายใคร พอมีทีมใหม่กลับโดนแซะ เห็นแก่ผลงานที่ทิ้งเอาไว้ให้บ้าง ซึ่งระบุข้อความไว้ว่าอาจจะยาวหน่อยนะคะ แต่อยากให้อ่านกันค่ะ ชีวิตม้าแข่งตอนอยู่กับคุณ เราเต็มที่ทุกอย่าง เราวิ่งสุดแรงเกิด เราใส่ให้หมด เราทำผลงานให้เกินคุ้มค่าจ้าง ตอนเราเกิดเหตุ เราโดนปลดออกจากคอกม้าทันที เรารักษาอาการบาดเจ็บเอง ทุนตัวเอง กระนั้นเราก็ไม่เคยเอาคุณไปนินทาว่าร้าย เราอยู่ในวงการม้าแข่งมาทั้งชีวิต เรารู้ว่าควรปฏิบัติตัวอย่างไร พอเราหาคอกม้าใหม่ได้ มันไม่ยุติธรรม ถ้าเราต้องโดนกระแนะกระแหน โดนแซะไปเรื่อย เสมือนเป็นความผิดตัวเอง เราเป็นแค่ม้าแก่ที่เหลือเวลาลงสนามอยู่น้อยนิด ไม่เห็นแก่เรา ก็ควรเห็นแก่ผลงานที่เราทิ้งเอาไว้ให้บ้างก็ยังดี รักนะคะ และหลังจากที่โพสต์ดังกล่าวได้ถูกแชร์ออกไป ต่างก็มีคนเข้าไปให้กำลังใจจำนวนมาก ทั้งนี้อรอุมากำลังเตรียมพร้อมลุยศึกวอลเลย์บอลไทยลีก ฤดูกาล สองพันยี่สิบสองถึงยี่สิบสาม ที่จะเริ่มแข่งขันในวันที่ สิบแปด พฤศจิกายน สองห้าหกห้า ถึงกุมภาพันธ์ สองห้าหกหก ซึ่งศูนย์การค้าเดอะมอลล์นครราชสีมา เป็นสนามจัดการแข่งขันระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสอง และ ยี่สิบแปดถึงยี่สิบเก้า มกราคม สองห้าหกหก และการเตรียมเปิดตัวนักกีฬาทั้งทีมชายและทีมหญิงของสโมสรนครราชสีมา คิวมินซี ในวันที่ ห้า พฤศจิกายน สองห้าหกห้า ที่เดอะมอลล์นครราชสีมา ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากสยามนิว ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ